สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ อิบราชี้ลือกับลินเดเลิฟเพราะว่าคนบ้านเดียวกันนะโดยการนี้ทางด้านของชลาตัน อิบราฮิโมวิชที่ปรึกษาของเอซีมิลานพูดถึงข่าวลือที่สโมสรมีกับทางด้านของวิกเตอร์ ลินเดเลิฟกองหลังของแมนยูในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าเป็นคนสวีดิชเหมือนกันโดยเซนเตอร์ปีศาจแดงกำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ท่ามกลางความไม่แน่นอนเรื่องของอนาคตว่าจะเป็นยังไงต่อไปหลังทีมมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาเป็นโรเบน อาโมริมแล้วในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้ลินเดเลิฟมีข่าวว่าอาจจะไปเล่นในอิตาลีนะฮะและในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็มีการรายงานข่าวเลยนะว่าลาซิโอให้ความสนใจและล่าสุดทางด้านของปีศาจแดงดำจับตาสถานการณ์ในครั้งนี้อย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามทางด้านอิบราฮิม อีโวตโมวิชนะฮะไม่ยืนยันหรือว่าปฏิเสธในเรื่องนี้นะแต่ว่าระบุว่าที่มีข่าวกันอย่างหนักเป็นเพราะว่าลินเดเลิฟเป็นชาวสวีดิชเหมือนกับตนเองในครั้งนี้คุณไม่มีทางรู้เลยนะว่ามันมีข่าวลือออกมามากมายที่ออกมาในครั้งนี้อิบราฮิโมวิชได้กล่าวกับทางด้านของ TV4 โดยข่าวลือที่ออกมานั้นเป็นเพราะว่าผมเป็นคนสวีดิชและก็ลินเดเลิฟเป็นคนสวีดิชเช่นเดียวกันเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมผมคิดว่าเขาทำได้ดีเลยทีเดียวแมนยูเองนั้นแต่ว่าเราเองก็เป็นนักเตะที่ดีหลายคนตำแหน่งนั้นผมไม่รู้นะว่าเขาต้องการอะไรคุณน่าจะลองถามดูในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ หายังไงโชคดีนะเพื่อนโรนัลโดอวยพรอาโมริมให้ประสบความสำเร็จกับทางด้านของชินแมนยูโดยงานนี้คริสเตียโน โรนัลโดอวยพรให้โรเบน อาโมริมอดีตเพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกสประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของคริสเตียโน โรนัลโดนะฮะกองหน้าวัยเก๋าของอัลนาเซอร์อวยพรให้โรเบน อาโมริมอดีตเพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกสประสบความสำเร็จกับทางด้านของฝั่งแมนเชสเตอร์ในครั้งนี้โดยกุนซือในวัย 39 ปีรายนี้เข้ามารับตำแหน่งคนใหม่นายใหญ่คนใหม่ของทัพปีศาจแดงต่อจากทางด้านของอีริก เทนฮากที่โดนปลดซึ่งทางด้านของ CR7 ฐานะอดีตเพื่อนร่วมทีมและก็อดีตนักเตะของแมนยูเองนั้นไม่ลืมที่จะอวยพรให้กับเพื่อนและก็สโมสรเก่าของเขาโชคดีอนาคตอันใกล้นี้ผมขออวยพรให้แมนเชสเตอร์และก็บริเวณอาโมริมโชคดีที่สุดในโลกโรนัลโดได้กล่าวทิ้งท้ายทางนี้โรเบน อาโมริมนั้นคือเฮดโค้ชคนที่ 7 ของแมนยูนับตั้งแต่ที่ทางด้านของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไปในฤดูกาล 2013 จนถึงปัจจุบันในขณะนี้ หรือว่าจะมีภาค 3 กับแมนยูอีกไหมงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอามาไงอาโมริมโบเห็นไอเดียตั้งแต่นัดแรกอย่างแน่นอนนะ โดยกันนี้ทางด้านของบรูเบน อาโมริมผู้จัดการทีมป้ายแดงของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะยืนยันแล้วว่าแฟนบอลจะได้เห็นไอเดียของการคุมทีมตั้งแต่เกมแรกที่พบกับทางด้านของอีฟสวิตทาวน์หลังช่วงเบรกทีมชาติโดยนายใหญ่ในวัย 39 ปีรายนี้เข้ามารับงานแทนที่เอริก เทนฮากที่โดนปลดออกไปและก็จะประเดิมสนามในเกมแรกกับทัพม้าขาวในวันที่ 14 พฤศจิกายนซึ่งที่ผ่านมาก็มีการคาดเดาในเรื่องของระบบการเล่นมากมายในบอกเจ้าตัวนั้นใช้รูปแบบ 3 เซนเตอร์ในช่วงคุมสปอร์ติ้งริชบอนโดยในการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกทางด้านของอโมริมนั้นพูดถึงสิ่งที่แฟนบอลจะสามารถคาดหวังอะไรได้บ้างจากเกมแรกที่เกิดขึ้นซึ่งเจ้าตัวนั้นมุ่งมั่นที่จะเข้ามาพลิกฟื้นผลงานของทีมในครั้งนี้ทันที ผมคิดว่าคุณจะได้เห็นไอเดียคุณอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ผมก็ไม่รู้แต่คุณจะได้เห็นไอเดียอย่างแน่นอนอาโมริมได้กล่าวกับด้านของ MUTV คุณจะได้เห็นการวางตำแหน่งคุณจะได้เห็นบางอย่างที่เราต้องการจะไปให้ถึงระดับนั้นคุณจะสามารถรู้สึกได้ เราเองต้องรู้นะว่ามันจะเหมือนกับการซ้อม2ครั้งก่อนเกมนี่คือลีกที่เรียกว่าดิสในโลกแต่ถ้าผมต้องพูดอะไรบางอย่างกับคุณนั่นก็คือคุณจะได้เห็นไอเดียผมรับรองได้เลยนะเป็นว่างานนี้อโมริมได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้นะฮะบอกว่าเขามีของดีให้แฟนๆได้เซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้โดนะฮะขึ้นแท่นชนะกับทางด้านของทีมชาติมากที่สุดในโลกในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของคริสเตียโน โรนัลโดกัปตันทีมชาติโปรตุเกสนั้นขึ้นแท่นเป็นนักเตะที่เก็บชัยชนะกับทีมชาติมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์หลังเกมเปิดบ้านชนะโปแลนด์ไป 5-1 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยเกมที่เอสตาดิโอนโดดราเกรานะฮะทัพฝอยทองมารัว 5 ประตูในครึ่งหลังหลังจากที่ราฟาเอล เบรอัลนาทีที่ 59 และก็โรนัลโดทำ2ประตูนาที 72 และก็ 87 ส่วนอีก 2 ลูกได้จากทางด้านของบรูโน่ เฟอร์นันเดสและก็เปโดเดโตขณะที่ทีมเยือนตีไข่แตกนั้นทางด้านของโดมินิกมัสชุกนะฮะนาทีที่ 88 ที่สามารถทำได้ โดยจากชัยชนะในเกมนี้ทำให้ทางด้านของโรนัลโดเองนั้นเก็บชัยชนะกับทางด้านของโปรตุเกสเกมที่ 132 ขึ้นแท่นเป็นนักเตะที่ชนะกับทีมชาติมากที่สุดในโลกหลังจากที่สายทำสถิติเท่ากับทางด้านของเซอร์คิโอ รามอสกองหลังทีมชาติสเปนที่จำนวน 131 ประตูส่วนอันดับ 3 เป็นของอีเก กราซิยัสที่จำนวน 121 ประตู โดยประตูในเกมนี้ทำให้เจ้าตัวนั้นสะสมประตูกับทีมชาติเป็นจำนวน 135 ลูกรวมแล้วตลอดอาชีพเจ้าตัวนั้นกดไปแล้วมากถึง 910 ประตูโดยประตูหลักอยู่ที่ 900 โรนัลโดทำได้ในเกมกับโปรตุเกสเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมโดนะฮะแก่แต่ยังเก๋าบอกเลยนะครับผมน่าสนใจถ้าเกิดว่าเขาจะกลับมาร่วมทีมกับแมนยูเป็นคำรบที่ 3 นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเป็นเกียรติอย่างยิ่งเมื่อทางด้านของรุดอวยพรทีมนับเป็นเกียรติของผมที่ได้คุมแมนยูซะมากกว่าในครั้งนี้โดยกันที่ทางด้านของบรูซ ฟานนิสเตลรอยรักษาการชั่วคราวกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะออกมาส่งสารถึงแฟนบอลปีศาจแดงโดยเขาเองก็ได้กล่าวบอกว่าเป็นเกียรติที่ได้ทำหน้าที่ในการคุมทีมและก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจพร้อมอวยพรขอให้ทีมประสบความสำเร็จในอีกไม่ช้านี้หลังเขาจะอำลาจากสโมสรในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยด้านของบรูซ ฟานนิสเตลรอยเข้ามารับงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเป็นผู้ช่วยของเอริก เทนฮากต่อมาก็ได้คุมทีมชั่วคราว 4 นัดชนะไป 3 นัดและก็เสมอไป 1 นัดไม่แพ้ใครเลยยิงไปได้ 11 ประตูเสียไปทั้งสิ้น 3 ประตูเก็บได้ 2 คลีนชีตถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมส่งต่อให้กับทางด้านของโรเบน อาโมริมที่กำลังจะเข้ามาทำหน้าที่เฮดโค้ชของทีมล่าสุดนั้นฟอนนิสเตลรอยเองก็ได้ออกฝากข้อความนะฮะถึงสโมสรและก็แฟนบอลผ่านทางด้านของโซเชียลมีเดียบอกว่าถึงทุกคนที่แมนยูนะโดยเฉพาะสตาฟโค้ชนักเตะและก็แฟนบอลผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนจากก้นบึ้งของหัวใจสำหรับความทุ่มเทและก็กำลังใจอันไม่น่าเหลือเชื่อนับเป็นเอกสิทธิ์และก็เป็นเกียรติที่ได้ทำหน้าที่ให้กับสโมสรฐานะที่เป็นนักเตะโค้ชและก็ผู้จัดการทีมผมจะเก็บความทรงจำที่เรามีร่วมกันไปไว้เสมอแมนยูเองจะตราตรึงอยู่ในใจผมเสมอไปและผมหวังว่าวันเวลาแห่งความสำเร็จมันมากมายอาจจะเกิดขึ้นที่โอลด์แทฟฟอร์ดในอีกไม่ช้านี้นะไม่ใช่เพียงเพราะว่าผมอยากให้สโมสรทำได้ดีแต่เป็นเพราะคุณทุกคนสมควรจะพบกับความสำเร็จในครั้งนี้ขอให้พบกับสิ่งที่ดีที่สุดและก็ดูแลตัวเองด้วย ลงท้ายนะครับผมบรูซ ฟานนิสเตลรอยโอ้โหเป็นว่างานนี้ป๋ารุชของเรานะฮะก็บอกว่าเขาเรียกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เขาได้มีโอกาสคุมทีมแมนยูซะมากกว่า เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงความหวังในช่วงซีซั่นนี้เมื่อโรเบน อาโมริมเข้ามาคุมแมนยูนะโดยความหวังของผมในฤดูกาลนี้หลังจากที่โรเบน อาโมริมเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงเล่นให้สมฉายาเรดเดวิลคือเน้นเกมรุกเป็นหลักและข้อยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์คือจะเล่นสไตล์ไหนก็เอาที่สะดวกแต่ที่สำคัญต้องกล้าบุกไม่ขี้ระแวงจนเกินไปเหมือนกับทางด้านของอีริก เทนฮากปัจจุบันอันดับที่ 13 ก็จริงแต่ว่าตอนนี้ตามหลัง ทีมอันดับ 4 ของตารางคะแนนอยู่เพียงแค่ 4 แต้มแล้วจะไม่ให้หวังติดท็อป 4 ได้อย่างไรอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรเพราะทำใจล่วงหน้ามาก่อนแล้วว่าคงจะไม่ติดนะขอแค่ไม่แพ้พวกพี่ๆที่แอนฟิลด์ศึกแดงเดือดตอนต้นปี 2025 ไม่โลภถึงบุกชนะเอาแค่มีชีวิตกลับมาออกมาได้ก็ดีใจแล้วคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้สักหน่อยตอนแรกก็ไม่หวังเพราะกุนซือคนเก่าทำได้แบบมืดมนอนธการเหลือเกินต่อมาเมื่อผู้จัดการทีมเปลี่ยนแล้วขออนุญาตหวังกันละกันรอบฟุตบอลลีกเหลือเพียงแค่4นัดคิดว่าอย่างแย่สุดน่าจะเล่นเพย์ออฟเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายอยากจะให้กุนซือคนใหม่เน้นถ้วยนี้เป็นพิเศษมากกว่า เอฟเอคัพและก็ลีกคัพเพราะได้โควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฐานะที่เป็นเจ้าของเสื้อหมายเลข7ก็หวังอย่างยิ่งนะว่าเมสันเมาส์จะกลับชาติมาเกิดใหม่และก็ไม่ถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปอีกเช่นเดียวกับลุคชอในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ